สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะเป็นลายสิบวันนะคะลายสิบวัน <coughs> เสียงหายเสียงหาย <laughs> อ่ะรายสิบวันก็คือ ของเดือนมิถุนายนนะคะก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบมิถุนายนนี้นะคะนะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะของคนเกิดวันพุธนะคะคนเกิดวันพุธนะอ่ะขอพรก่อนนะคะคนเกิดวันพุธมาขอพรกัน โอมสกเนไซยนมหาขอความแม่นยำจงบังเกิด นะคะ ย้ำกันทุกรอบย้ำกันประจำนะคะ ดูดวงดูด้วยสตินะคะดูด้วยสติสัมปชัญญะนะดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะไม่แนะนำให้ดูแบบงมงายจนเกินไป ถึงขั้นจิตตกห่อเหี่ยวฟอเฟียวนะคะนะ เออ เอาเป็นไกด์ไลน์อะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องระมัดระวังนะอะไรที่มันดีก็เออทำให้มันสม่ำเสมอมันจะได้สำเร็จแล้วมันจะได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่ะมาดูกันนะคนเกิดวันพุธนะคะในช่วงสิบวันนี้ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ งาน เงิน ความรัก สุขภาพ และบทสรุป อืม ตัดน้ำชัดเจน โอเค ไพ่อยู่กลางๆนะภาพรวมนะคะอ่ะมาดูเรื่องงานก่อนมาดูเรื่องงานก่อน งานต้องบอกว่า มีการได้เริ่มต้น มีการได้เริ่มต้นงานใหม่ นะคะมีการได้เริ่มต้นงานใหม่หรือ อ่าเป็นงานที่เราชอบเป็นงานที่เราถูกใจพอใจเป็นงานที่เราอยากทำนะคะถ้าไม่ได้เริ่มต้นคือคำว่าเริ่มต้นงานใหม่ไม่จำเป็นว่าเราต้องออกจากงานแล้วเปลี่ยนงานนะ เออ แต่บางคนอาจจะทำแบบฉันอยากทำค้าขาย ฉันอยากทำออนไลน์ ฉันอยากทำจ็อบแบบนี้ เนี่ยเขาเรียกว่างานใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เราอยากทำนะ คุณมีโอกาสได้เริ่ม แต่สำหรับคนที่ว่างงานหรือตกงานอยู่บอกได้เลยว่าคุณได้งานแน่ๆนะคะ นะ ขอให้คุณโชคดีนะในสิบวันนี้นะคะ คุณมีข่าวดีเรื่องงานแน่ๆ อ่ะ มาดูเรื่องการเงิน การเงินถ้าไพ่ใบนี้ออกอ่ะ เมย์จะบอกเลยว่าให้คุณระมัดระวังพวกทรัพย์สินหรือของมีค่านะคะ มีเกณฑ์สูญหาย มีเกณฑ์แตกพังนะ อาจจะต้องแบบว่าต้องซื้อใหม่กันเลยทีเดียวนะ เปลืองเงินทองเข้าไปอีก หรือในอีกแง่หนึ่งนะคะ ในอีกแง่หนึ่ง มีเกณฑ์ที่จะต้องออก คือการเงินที่เราจะได้มาเนี่ย การเงินที่เราจะได้มา มันต้องออกไปข้างนอก ออกไปหา หรือต้องไป ไปทำอะไรที่มันไกลๆ แล้วถึงจะได้เงินนั้นมานะคะ แต่สิ่งแรกที่เมย์มองหน้าไพ่คือระวัง ทรัพย์สินมีค่าหาย กระเป๋าตังค์หล่นหาย มือถือแตกหักพังอะไรก็ว่าไปทำให้เราสูญเสียเงินนะคะ ถามว่าการเงินช่วงนี้เราจะช็อตเราจะตึงไหม หาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ช็อตตึงไหม ไม่ ยังไม่ถึงขั้นตึง แต่บอกเลยว่าหาเหนื่อยเหมือนกันนะ เออ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ถ้ามองเรื่องโชคลาภ โชคลาภจากการเดินทาง จากแดนไกลนะคะ อ่ะ มาดูเรื่องความรัก ความรักเนี่ยใบนี้นะคะ เราอะ เราอะนะ คนวันพุธเนี่ยนะ ยึดติดกฎเกณฑ์มากเกินไปในช่วงนี้นะคะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่รับฟังความคิดเห็นของใคร แม้กระทั่งคนใกล้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นความรักเราอะไปในทิศทางของความตึงเครียดนะ ถ้าอยากให้มีความสุข ลดความเป็นตัวตนตัวเองลงมาสักนิดนึง ลดอัตตะตัวเองลงมาสักนิดนึง แล้วลองรับฟังคนข้างกายดูนะคะ ปรับความเข้าใจกันนะ มีปัญหาอะไรปรึกษาหารือกัน มันจะไปในทิศทางที่ดี แล้วมันจะอยู่อย่างมีความสุข แบบเหมือนใจเขาใจเราไงนะ เออ นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบตัวเองสูงส่งก็มันก็จะอยู่กันแบบว่าคนข้างกายก็จะอยู่กันแบบเงียบๆ หรือเขาก็จะรู้สึกอึดอัดนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องลองปรับที่ตัวคุณดูนะคะ อ่ะ มาดูสุขภาพ สุขภาพนะคะไพ่ใบนี้นะเกี่ยวกับธาตุน้ำสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะระบบเลือดในร่างกายระบบน้ำในร่างกายหนึ่งโลหิตจางนะน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะความสมดุลในร่างกายนะยังไงก็พักผ่อนให้เยอะๆนะคะกินอะไรที่เป็นเป็นธาตุเหล็กที่มันเสริมเม็ดเลือดให้มันดีนะคะนะอ่ามาดูที่บทสรุปบทสรุปในทุกๆเรื่องนะคะในช่วงสิบวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่นะคุณจะต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจให้มากๆอย่าแค่คิดแล้วก็อืมจบ เราคิดเราก็ต้องตั้งใจทำให้มันสำเร็จนะคะเพราะไพ่ใบนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำ สิ่งที่เราทำล้วนแต่จะประสบความสำเร็จทั้งนั้น นะคะ อ่านะอ่ะทีนี้มาดู มาดูประกบ ในแต่ละหัวข้อนะคะ อ่ะมาดูประกบในแต่ละหัวข้อ เรื่องงานนะคุณได้มีกะคุณได้มีโอกาสที่จะเริ่มงานใหม่ในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณรักที่คุณอยากทำ แต่บอกเลยว่าคุณต้องตั้งใจทำมันอย่างจริงจังนะคะคุณต้องตั้งใจทำมันอย่างจริงจังอย่าทีเล่นทีจริงนะคะอ่ะทีนี้พอมองเรื่องการเงิน เสาะแสวงหาเดินทางไกลออกหาเงินอ่า ถามว่าโอเคไหม ใบนี้มาประกบแล้วเออคุณต้องแบบเหมือนเรื่องเงินอ่ะคุณอาจจะต้องแบบเป็นจ็อบจ็อบไปไหมจ็อบจ็อบกับการหาเงิน ห่างไกลคือแบบต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นจ็อบจ็อบเป็นงานเป็นอะไรพวกเนี้ยนะแล้วหรือหรือนะหรือนะหรือต้องไปทำธุระ เกี่ยวกับการเงิน ที่ต่างจังหวัดหรือที่ห่างไกลบ้านเราอ่ะ เออเพื่อให้มันได้มา ถามว่ามีโอกาสไหม คุณต้องแบบว่าดูมีความน่าเชื่อถืออะแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนั้นมา แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินมีค่าด้วยนะ อืมอ่ะมามองเรื่องความรัก มามองเรื่องความรัก ใบนี้บอกแล้วมันคือความมุ่งมั่นนะคุณอยากประคับประคองชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวให้มันดี นะแต่ แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณลดในความเป็นตัวเอง ลงสักหน่อยนะคะยอมที่จะรับฟังความคิดเห็นคนรอบข้างคนข้างกายสักหน่อยนะคะชีวิตคู่ชีวิตรักคุณจะมีความสุขบอกได้เลยนะเออ ทีนี้พอมาประกบกับเรื่องสุขภาพนะคะสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ใบนี้ถ้าประกอบกับสุขภาพอันนี้ธาตุน้ำนี่ธาตุไฟนะคะถามว่า ธาตุน้ำธาตุไฟในร่างกายธาตุไฟธาตุไฟก็คืออุณหภูมิในร่างกายเนาะธาตุน้ำก็คือน้ำในร่างกายนะคะสุขภาพหลักๆสำคัญเลย คือในเรื่องของเม็ดเลือด นะในเรื่องของเม็ดเลือดแล้วก็ระวังผดผื่นขึ้นตามตัวด้วยนะคะระวังในเรื่องของผดผื่นขึ้นตามตัวหรือลมพิษเกิดขึ้น นะคะก็ พักผ่อนถ้าน้ำในร่างกายไม่เอ่อเขาเรียกน้ำในหูไม่เท่ากันเงี้ยก็พักผ่อนให้เยอะๆนะพักผ่อนให้เยอะๆแล้วก็พวกลมพิษหรือว่าผดผื่นต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเออมันเกิดจากอะไรอาจจะเป็นภูมิแพ้อาจจะเป็นเพราะผื่นร้อนนะคะเราก็ดูวิธีการก็คืออาจจะอาบน้ำบ่อยขึ้นแล้วก็ปะแป้งเย็นให้ร่างกายมันเย็นขึ้นรู้สึกดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งช่องทางนะในการดูแลสุขภาพไม่ให้มันมีผดผื่นหรือมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปนะคะถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe สำคัญเลยกดกระดิ่งกิ้งให้เมย์ด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ